สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงนะคะ สถานการณ์ของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ การอ่านดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะเรามาเริ่มตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามานะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ สอง สาม คนเกิดวันอาทิตย์นะคะใบที่หนึ่ง ห้าดาบก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความกังวลใจว้าวุ่นใจสับสนลังเลสักนิดนึงนะคะนะในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการถูกตัดหน้านะคะ การค้าขายนะคะนะการแย่งชิงนะคะ ช่วงนี้ห้าดาบก็เรียกว่าต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อาจจะเกิดการทะเลาะนะคะ กับหัวหน้างานกับผู้บังคับบัญชา หรือจากคนที่เขามีอำนาจเหนือกว่าเรานั่นเองนะคะเจ็ดเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์มองในเรื่องของรายได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ การขยับขยายกิจการช่องทางลู่ทางในการทำมาค้าขายนั่นเองนะคะหกเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูดีนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าจะทำอะไรก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนนั่นเองนะคะ หน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างจะมากเลย คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ก็พยายามที่จะซ่อมแซมแก้ไขสิ่งต่างๆนะคะนะ แต่ก็เรียกว่ามีความกลัวมีความกังวลใจนะคะ กับคู่ค้าการแข่งขันที่ช่วงนี้เรียกว่าการแข่งขันค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะคะ การเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ ก็เรียกว่าหาได้ตลอดนะคะ มีเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะคะนะ รวมถึงช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินได้นะคะนะนะรวมถึงถ้าใครที่แบบปล่อยเงินกู้นะคะ เป็นเล่นเท้าแชร์นะคะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการถูกโกงนะคะนะห้าดาบนะคะนะเขาอาจจะชักดาบเราได้นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่ายังเกื้อหนุนซึ่งกันและกันดีนะคะ เป็นความรักที่ดีทะเลาะกันบ้างมีเรื่องขัดแย้งไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ แต่มีหกเหรียญก็จะกลับมาคืนดีกันในทุกๆครั้งนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้มีห้าดาบต้องระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อสักนิดนึงนะคะนะอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบได้นะคะ มาดูนะคะไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันอาทิตย์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะสามดาบนะคะ ก็เรียกว่าเราต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนนะคะ ความขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจของตัวเรานั่นเองนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะ ร้อนใจนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงนะคะสามดาบอาจจะมีในเรื่องของอาการเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะ เจ็บคอไอรวมถึงการเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ โชคลาภมีไหมถามว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีโชคมีลาภไหมมีค่ะ แต่แนะนำว่าให้ทำบุญนะคะหกเหรียญเป็นไพ่ของการให้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ยิ่งให้ยิ่งได้กลับนะคะ ช่วงนี้นะก็เรียกว่าให้มันทำบุญนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะหนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันจันทร์นะคะ ใบที่หนึ่ง ราชินีเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้นะคะ มองในเรื่องของการเงินการค้าขายการลงทุนนั่นเองนะคะ ราชินีเหรียญสี่ถ้วยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจนะคะนะ เรียกว่าวันนี้สี่ถ้วยมันอาจจะเราอาจจะคาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างที่มากจนเกินไปนะคะทำให้เราอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอาจจะไม่สมหวังผิดหวังนะคะนะสิ่งที่หวังมันอาจจะแบบเยอะเกินไปนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าคาดหวังบางสิ่งบางอย่างแต่พอควรนะคะ แต่สี่ถ้วยมันเป็นความที่แบบขี้หงุดหงิดนะ ขี้รำคาญนะคนเกิดวันจันทร์นะคะ Judgment นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ รวมถึง Judgment เป็นไพ่ของการหลุดพ้นนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะนะไม่ว่ากิจการการค้าขายหรือหน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะ ช่วงนี้หามากใช้มากนะคะ รวมถึงใครบางคนนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพนะคะ กับเด็กพิการกับคนกับ กับคนพิการกับเด็กกำพร้าด้วยนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะนะ รวมถึงนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของความรักช่วงนี้ขี้งอนนะคะ เอาแต่ใจเนาะงอนเพื่อที่จะให้คนรักงอนง้อนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังในเรื่องของการปวดท้องนะคะนะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะ ปวดประจำเดือนนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ ในเรื่องของอ่าสุขภาพไปกันแล้วเนาะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกเสริมอะไรคนเกิดวันจันทร์นะจ๊ะ คนเกิดวันจันทร์ไพ่อยากจะบอกว่าราชินีถ้วยนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้อาหารขนมนมเนยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะคะนะใครบางคนเรียกว่าในเรื่องของความรักถ้ามัวแต่จะหงุดหงิดเอาใจกันเปลี่ยนมาเอาอกเอาใจกันดูแลกันดีกว่านะคะทำอาหารทำกับข้าวนะคะ ไว้รอคอยคนรักนะคะ จะเป็นการที่เป็นความรักที่ดีเสียมากกว่านะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรคนเกิดวันจันทร์มีความรอบคอบนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะกำลังคิดทบทวนในหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานั่นเองนะคะ คนเกิดวันจันทร์โชคลาภมีนะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคได้นะคะ เพราะมีราชินีเหรียญนะคะสี่ถ้วยก็เรียกว่าต้องเพิ่มต้องลดด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ Judgment ทำบุญนะคะ แล้วดวงจะเสริมจะเสริมดวงให้มีโชคมีลาภนั่นเองนะคะ คนเกิดวันจันทร์ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะหนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันอังคารนะคะ ใบที่หนึ่งสี่ดาบ ช่วงนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะ หรือใครบางคนอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ คนเกิดวันอังคารมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอวมงคลได้ด้วยนะคะ อัศวินดาบนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางแบบรีบเร่งแข่งขันกับเวลานะคะ ในวันนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ รวมถึงขับรถเร็วมากนะคะ คนเกิดวันอังคาร อ่าก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ คนเกิดวันอังคารหน้าที่การงานวันนี้ก็เรียกว่าระวังในเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความที่ขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจของตัวเรานะคะนะรวมถึงใครบางคนอาจจะเหนื่อยๆกับงานนะคะ มีเหตุให้ต้องลาหยุดลาพักร้อนนะคะ หรืออาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายทำให้ต้องหยุดงานขาดงานได้นะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ ที่จะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินสิ่งต่างๆนะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะนะรวมถึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ อาจจะต้องติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะ หรืออาจจะต้องนำข้าวของมีค่านะคะยวดยานพาหนะเข้าไฟแนนซ์ได้นะคะนะในเรื่องของความรักก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์การทะเลาะกันมีปากเสียงกันการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ สุขภาพคนเกิดวันอังคารต้องระวังในเรื่องของ การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของช่องปากช่องฟันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในช่วงนี้อ่ะถ้าอยากบอกเสริมคนเกิดวันอังคารว่า The Moon นะคะ คนเกิดวันอังคารเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะขี้น้อยใจนะคะ มักจะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ บางคนนะคะก็เรียกว่านอนดึกดึกดื่นดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ คนเกิดวันอังคาร โชคลาภคนเกิดวันอังคารนะคะ มีตัวเลขกับคนตายนะคะ ช่วงนี้นะเนาะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของความฝันก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันพุธนะคะ ใบที่หนึ่ง Magician นะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธเป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะนะช่วงนี้มีโชคในเรื่องของคำพูดนะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของนักวิชาการนักการพูดนะคะ หรือเป็นหมอดูเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แต่คนเกิดวันพุธขี้น้อยใจนะคะนะน้อยๆนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อารมณ์ค่อนข้างจะสับสนลังเลว้าวุ่นใจนะคะ รวมถึงคนเกิดวันพุธเรียกว่าเซนแมนนะคะ ช่วงนี้นะเซนแมนสัมผัสไวนะคะ รวมถึงใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์นะคะ สิ่งต่างๆ การวางแผนงานการวางโครงการ หรือว่าอาจจะมีช่องทางลู่ทางในการทำมา ค้าขายนะคะทำกิจการเพิ่มเติมได้นะคะ ในช่วงนี้ The Sun นะคะ ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ The Sun ยังเป็นไพ่ในเรื่องของการมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดี มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครที่รองานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในช่วงนี้นะคะ แต่ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเปิดกิจการทำกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะนะ ใครบางคนอาจจะหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำราหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าหามากใช้มากนะคะ แต่ก็เรียกว่าคนเกิดวันพุธการเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนนะคะ อาจจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามนะคะนะ การทำศัลยกรรมนะคะนะ ก็เรียกว่าทำออกมาแล้วสวยทำออกมาแล้วดีนะคะ แต่ Magician ก็เรียกว่า หามากใช้มากเนาะใช้เงินเก่งนะคะแต่การเงินไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะหมดหมดหาได้หมดหมดหาได้นะคะคนเกิดวันพุธในเรื่องของความรักนะคะโดยรวมแล้วก็เรียกว่ามีความสุขดีนะคะนะอาจจะมีความนอยๆกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะคะระหวาดระแวงกันบ้างนะคะในช่วงนี้คนโสดนะคะต้องระวังเข้าไปเป็นมือที่สามของผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้หกดาบนะคะใครที่หกดาบเป็นในเรื่องของการรอคอยนะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะแต่ก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะรวมถึงคนเกิดวันพุธมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปใกล้น้ำนะคะใกล้ทะเลนะคะในช่วงนี้นะคะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะภูมิแพ้ผื่นคันนะคะเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะคนเกิดวันพุธนะคะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะถ้าถามในเรื่องของโชคลาภคนเกิดวันวันพุธนะคะ โชคลาภมีนะคะมีโชคมีลาภกับคนที่อายุน้อยกว่ามีโชคลาภกับเด็กนะคะหรือว่าตัวเลขจากความฝันเซนส์ของตัวเราเองนั่นเองนะคะคนเกิดวันพุธต่อไปนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ สอง สามคนเกิดวันพฤหัสนะคะใบที่หนึ่ง หนึ่งถ้วยอาหารการกินขนมนมเนยนะคะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะคนเกิดวันพฤหัสจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะในช่วงนี้ขอให้คนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่แบบไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาสิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะหน้าที่การงานนะคะอาจจะมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างให้เราต้องต่อสู้ฝ่าฟันไปนะคะแต่ก็เรียกว่าความสำเร็จอยู่ข้างหน้านะคะเพราะว่ามีใบมะกอกอยู่ข้างบนเนาะก็เรียกว่า ปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆไม่เกินความสามารถของตัวเราแน่นอนค่ะไพ่ Hermit นะคะก็เรียกว่าใครบางคนนะคะก็เรียกว่าอาจจะกำลังหมกมุ่นอยู่กับตำรับตำรานะคะหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆนะคะหรือใครบางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษานะคะให้ความรู้ให้ลู่ทางให้ช่องทางแก่ผู้อื่นได้นะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าดวงคนเกิดวันพฤหัสนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะนะรวมถึงอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดินทางไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานมีช่องทางมีลู่ทางหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะมีโอกาสดีๆเข้ามานั่นเองนะคะนะหน้าที่การงานก็จะประสบผลสำเร็จดีนะคะในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะแต่คนเกิดวันพฤหัสกินเก่งทานเก่งนะคะใช้เงินเก่งนะคะใครบางคนช่วงนี้ดวงมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของการเงินด้วยนะคะในเรื่องของความรักโดยรวมแล้วก็เรียกว่ามีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะเป็นความรักที่ดีนะคะนะคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะกับคนที่อายุมากกว่านะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสต้องระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนะคะโรคอ้วนนะคะรวมถึงบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของระบบลำไส้นะคะอาหารไม่ย่อยนะคะช่วงนี้สี่ดาบมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอาวะมงคลได้นะคะช่วงนี้หรือใครบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการนอนพักรักษาตัวได้นะคะใครบางคนอาจจะเหนื่อยๆกับงานเบื่องานนะคะอาจจะลาหยุดลาพักร้อนได้นะคะในช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะแต่ก็เรียกว่าโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสไม่มีนะคะเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะนะยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะช่วงนี้นะคะแนะนำให้ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือว่าทำบุญตามแต่ละว่าศาสนาไหนจะทำบุญแบบไหนนะคะเพื่อที่จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเรานะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพช่องปากช่องฟันด้วยนะคะช่วงนี้นะกระดูกเข่าข้ออาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบปวดเมื่อยได้นะคะต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะหนึ่ง สอง สามคนเกิดวันศุกร์นะคะ Temperance นะคะการเดินทางการโยกย้ายการติดต่อการเจรจาการพูดการคุยนั่นเองนะคะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะในช่วงนี้นะสามเหรียญนะคะการติดต่อการพูดคุยการเจรจาการค้าขายนะคะการเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์นะคะนะเรียกว่าช่วงนี้จะได้รับการตอบรับกลับมาที่ดีนั่นเองนะคะเจ็ดดาบก็เรียกว่าใครบางคนอาจจะมีช่องทางมีลู่ทางนะคะหลายสิ่งหลายอย่างในการทำมาหากินนะคะบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะมีในเรื่องของการแอบรับจ็อบการหารายได้เสริมได้ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงนี้เจ็ดดาบบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการขนย้ายนะคะนะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้นะคะนะในเรื่องของ การเงินก็เรียกว่าไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะสามเหรียญมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอยู่ตลอดนะคะแต่ก็เรียกว่าเป็นเงินหมุนนะคะช่วงนี้เนาะได้มาจ่ายไปนะคะใครบางคนต้องระวังในเรื่องของข้าวของมีค่าอาจจะตกหล่นสูญหายนะคะอาจจะถูกงัดแงะได้นะคะเจ็ดดาบถูกลักถูกขโมยเนาะช่วงนี้ก็ต้องรัดเข็มขัดรัดกุมดูแลข้าวของมีค่าของตัวเองนิดนึงนะคะคนเกิดวันศุกร์ ในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะนะช่วงนี้นะคะในเรื่องของสุขภาพต้องระวังในเรื่องของเอ่อ การเป็นเหน็บชานะคะเท้าชามือชานะคะนะช่วงนี้กระดูกเข่าข้อนะคะ อัศวินเหรียญก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะในช่วงนี้ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะดวงดีมีโชคมีลาภนะคะในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรก็เรียกว่ามีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะวันสุดท้ายแล้วนะหนึ่ง สอง สามนะคะคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ก็หกดาบนะคะก็เรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะห้าถ้วยมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยนะคะคนไม่สบายหรืออาจจะเดินทางไปงานอวมงคลนะคะช่วงนี้อาจจะได้รับข่าวข่าวทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะคะคนเกิดวันเสาร์เจ็ดถ้วยก็เรียกว่ามีไอเดียมีโปรเจกต์นะคะนะอยากจะทำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่เรียกว่าช่วงนี้ก็ต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนั่นเองนะคะจะหยิบจับจะทำอะไรก็เรียกว่ารอคอยสักรอคอยเวลาสักนิดนึงนะคะโดยสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะยังไม่นิ่งนั่นเองนะคะคนเกิดวันเสาร์อาจจะมีความน้อยๆเพื่อนร่วมงานนะคะน้อยใจหัวหน้างานได้นะคะในช่วงนี้นะคนเกิดวันเสาร์ใช้เงินเก่งนะคะหามากใช้มากช้อปปิ้งนะคะซื้อข้าวของนะคะของสวยๆงามๆอาหารของกินขนมนมเนยนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่าหมดไปกับ ค่าใช้จ่ายก็เรียกว่าต้องรัดเข็มขัดให้ตัวเองนิดนึงนะคะในเรื่องของความรักอาจจะมีความน้อยๆน้อยใจกันงอนกันนะคะเกิดการไม่เข้าใจกันขี้หึงขี้หวงระแวงกันนั่นเองนะคะช่วงนี้นะก็เรียกว่าให้หันมาเอาอกเอาใจดูแลกันให้มากขึ้นจะดีกว่านะคะในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่เข้ามานะคะเชอริออตนะคะก็เรียกว่าคนเกิด คนเกิดวันเสาร์นะคะชีพจรลงเท้านะคะเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะช่วงนี้อาจจะมีโอกาสได้เดินทางไป ไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์วันนี้จะได้รับทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีด้วยนะคะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะอดทนต่อสู้ฝ่าฟันกันไปนะคะนะเรียกว่าเป็นสถานการณ์แค่วันเดียวนะคะในวันนี้นะคนเกิดวันเสาร์โชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภไม่มีนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะแต่ถ้าใครชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ลองดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ